กระเทาะเปลือกส่องเนื้อในเศรษฐกิจเวียดนาม โตแรงโตเร็ว GDP วิ่งแซงใคร แต่เนื้อในจริงๆแล้วมีบริษัทหนึ่งที่ครองสัดส่วน GDP เวียดนามถึง 13% และเป็นบริษัทข้ามชาติ ถ้าหากวันหนึ่งบริษัทนี้ถอนการลงทุนออกไป จะเกิดอะไรขึ้นกับเศรษฐกิจเวียดนาม วันนี้เราจะมาไขเศรษฐกิจเวียดนามกันดูนะครับว่าการเติบโตทางเศรษฐกิจของประเทศเพื่อนบ้านของเราที่โตแรงที่สุดแห่งหนึ่งในเอเชียนั้น จริงๆแล้วเปราะบางขนาดไหน และบริษัทอะไรที่คิดเป็นสัดส่วนถึง 13% ของเศรษฐกิจทั้งประเทศ เรื่องนี้จะถูกเล่าใน Global Watch ครับ ปฏิเสธไม่ได้นะครับว่าเศรษฐกิจของเวียดนามไม่ว่าจะเป็นในช่วง 2-3 ปีที่ผ่านมาหรือว่าในปีนี้เนี่ยยังคงเติบโตอย่างร้อนแรง และปีนี้รัฐบาลตั้งเป้าหมายเอาไว้นะครับว่าเวียดนามจะต้อง GDP โตถึง 8% ซึ่งไม่ใช่ตัวเลขน้อยๆนะครับเมื่อเปรียบเทียบกับเราที่มีการประมาณการเศรษฐกิจของประเทศไทยในปีนี้ออกมานะครับว่าแค่ 2% ก็เก่งแล้วนะฮะซึ่งถือว่าเป็นสิ่งที่แบบฟังแล้วชอกช้ำและกำใจเหลือเกินนะครับกับพื้นฐานทางเศรษฐกิจของบ้านเราแต่ไปดูจริงๆแล้วเนี่ยการเติบโตของเศรษฐกิจเวียดนามมันมีปัจจัยที่น่าสนใจและมันมีอะไรที่ซ่อนอยู่ข้างในอย่างที่หลายๆคนอาจจะไม่เคยรู้วันนี้อย่างที่บอกครับว่าจะมากระเทาะเปลือกกันดูนะครับว่าจริงๆแล้วเนี่ยเนื้อในเศรษฐกิจของเวียดนามนั้นอาจจะไม่ได้แข็งแรงหรือว่าไม่ได้มั่นคงมากอย่างที่หลายคนเข้าใจและการเติบโตในครั้งนี้มีความเสี่ยงอย่างมากถ้าหากว่าเวียดนามไม่สามารถที่จะพึ่งพาตัวเองได้อาจจะส่งผลทำให้อนาคตเวียดนามจะเจอสิ่งที่ไทยกำลังเจอก็คือกับดักรายได้ปานกลางนั่นเอง ปัจจุบันเศรษฐกิจของเวียดนามเนี่ยก็ถ้าในมุมมองของคนที่เป็นนักเศรษฐศาสตร์สถาบันต่างๆหรือแม้กระทั่งความรู้สึกของคนเราก็บอกว่านี่คือหนึ่งในมังกรตัวใหม่ของเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ที่พร้อมจะพุ่งทะยานไปข้างหน้าครับเมื่อเปรียบเทียบสัดส่วนแล้วนะครับเวียดนามเนี่ยมีการเติบโตทางเศรษฐกิจเฉลี่ย 5-7% มาตั้งแต่ช่วงโควิดจนถึงณปัจจุบัน แล้วถ้าหากว่าเปรียบเทียบกับประเทศอื่นๆที่มี 1 คือสัดส่วนประชากรใกล้เคียงกันหมายความว่าถ้าหากว่าเวียดนามไปเทียบกับฟิลิปปินส์ที่มีประชากรประมาณ120ล้านคนเทียบกับอินโดนีเซียที่มีประชากร 260-280 ล้านคน ส่วนเวียดนามเนี่ยประมาณตีกลมๆแล้วกันว่า100ล้านคน กลุ่มประเทศที่มีประชากรหลักร้อยล้านคน ส่วนใหญ่จะมีอัตราการเติบโตทางเศรษฐกิจระหว่าง 5% บวกๆขึ้นไป แต่ไม่มีประเทศไหนครับที่เติบโตร้อนแรงได้กับเวียดนาม และถ้าไปดูอีกมุมหนึ่งก็คือประเทศที่มีประชากรไม่ได้เยอะ แล้วก็ค่อนข้างที่จะมีฐานของเศรษฐกิจที่ค่อนข้างสูงขึ้นมาระดับหนึ่งแล้ว พูดง่ายคือ เศรษฐกิจเติบโตมาระยะหนึ่งรายได้ต่อหัวประชากรสูงแล้ว อย่างเช่นไทย มาเลเซีย หรือแม้กระทั่งสิงคโปร์ ส่วนใหญ่อัตราการเติบโตทางเศรษฐกิจก็จะอยู่ที่ประมาณไม่เกิน 4-5% ใช่ไหมครับ แต่ประเทศไทยอย่างที่เราทราบกันก็คือ ในช่วงปี 2 ปีที่ผ่านมาเรามีปัญหาเรื่องของความมั่นคงทางการเมือง การเปลี่ยนแปลงโครงสร้างทางเศรษฐกิจของไทยที่ไม่อาจสอดรับกับอุตสาหกรรม หรือว่าเทคโนโลยี หรือว่าแนวโน้มของอนาคตที่จะเติบโตต่อไปได้ มันทำให้เศรษฐกิจของเรานั้นเนี่ยโตแบบกระท่อนกระแท่นจนที่เราเห็นแบบในทุกวันนี้ แต่อย่างที่เกริ่นให้ฟังในตอนแรกนะครับว่าการเติบโตนั้นมันอาจจะเป็นแค่ภาพลวงตาก็ได้นะครับ เพราะสิ่งที่เรากำลังส่องเข้าไปให้เห็นก็คืออะไรเป็นตัวผลักดันให้เศรษฐกิจเวียดนามเติบโตได้ และอุตสาหกรรมหรือว่าธุรกิจอะไรที่อยู่เบื้องหลังการเติบโตนี้ ข้อมูลของสำนักงานสถิติแห่งชาติเวียดนามรายงานเมื่อปี 2024 นะครับว่ารายได้ของซัมซุงเวียดนามเพียงบริษัทเดียว มีมูลค่าสูงถึง 62,500 ล้านดอลลาร์สหรัฐ หรือคิดเป็นเงินบาทคือ 2 ล้านล้านบาท ตัวเลขนี้มีขนาดถึง 13.12% ของ GDP เวียดนามเลยทีเดียวครับ ที่ 476,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐ หรือ 15.4 ล้านล้านบาท จุดที่น่าทึ่งก็คือ กิจการของบริษัทเดียวอย่างซัมซุงคิดเป็นราว 13% ของขนาดเศรษฐกิจของทั้งประเทศเวียดนาม ไม่เพียงเท่านั้น มูลค่าการส่งออกของเวียดนามก็เป็นสินค้าของซัมซุงแล้วถึง 13.4% ของการส่งออกทั้งหมด ซึ่งทำให้รายได้ของกลุ่มซัมซุงทั่วโลกกว่า 30% เนี่ยมาจากเวียดนาม และทำไมต้องเป็นเกาหลีใต้ที่เข้าไปลงทุนขนาดใหญ่ในเวียดนาม ต้องบอกอย่างนี้นะครับว่าในช่วงทศวรรษที่ 2000 เนี่ยบริษัทเกาหลีใต้มีอัตราการเติบโตที่ร้อนแรงอย่างมาก กลายเป็นเวฟใหม่แทนที่สินค้าจากประเทศญี่ปุ่น พวกเขาเลยต้องการฐานการผลิตใหม่นอกประเทศจีนนะครับ ที่ตอนนั้นเนี่ยก็ถือว่าเป็นฐานการผลิตใหญ่ บริษัทต่างๆ ใช้จีนเป็นฐานการผลิตเพื่อที่จะกระจายความเสี่ยงแล้วก็ลดต้นทุน แต่อย่างที่บอกครับเมื่อจีนพัฒนามากขึ้นเขาก็มีแบรนด์สินค้าออกมามากขึ้น แล้วก็เข้ามาตีตลาดในกลุ่ม sector ของสินค้า เหมือนกับที่เกาหลีทำตลาดอยู่นำมาซึ่งเรื่องของปัญหาที่เกี่ยวข้องกับภูมิรัฐศาสตร์สงครามทางการค้าต่างๆ มากมายที่เกิดขึ้นในช่วงหลังจากนี้เป็นต้นไปทำให้เกาหลีเองก็ต้องมองหาว่าเอ๊ะจะไปที่ไหนดีถ้าหากว่าจะต้องกระจายความเสี่ยงหรือว่ามีการโยกย้ายฐานทุนออกจากประเทศจีน เวียดนามคือคำตอบที่สมบูรณ์แบบสำหรับเกาหลีใต้ครับ ด้วยที่ตั้งตามภูมิศาสตร์ที่ก็ไม่ได้ไกล วัฒนธรรมก็มีการทำงานที่คล้ายๆกันก็คือทำงานหนัก มุ่งมั่น แล้วก็ทำงานเนี่ยต้องยอมรับว่าคนเวียดนามเป็นคนที่ ทำงานในอุตสาหกรรมค่อนข้างเก่งทำให้สุดท้ายเกาหลีใต้เลือกเวียดนามเป็นฐานการผลิตประกอบกับนโยบายของรัฐบาลเวียดนามก็ให้การสนับสนุนการเข้ามาลงทุนของต่างชาติด้วยทำให้ความสัมพันธ์ของเกาหลีใต้และก็เวียดนามเนี่ยมันเหมือนจิ๊กซอว์ครับมันลงล็อกพอดีกระแสการลงทุนจากเกาหลีใต้ก็เริ่มหลั่งไหลเข้าสู่เวียดนามอย่างต่อเนื่องครับและมันก็ถูกเร่งให้แรงขึ้นอีกหลายเท่าตัวในช่วงปี 2015 ซึ่งในปีนั้นเนี่ยทั้งสองประเทศได้บรรลุข้อตกลงการค้าเสรีเวียดนามเกาหลีใต้หรือ VKFTA ซึ่งเปรียบเสมือนกับเป็นถนนซูเปอร์ไฮเวย์ให้เงินทุนเทคโนโลยีวิ่งเข้ามาลงทุนกันอย่างสะดวกสบายในประเทศเวียดนาม ตัวเลขการลงทุนที่ปรากฏออกมาค่อนข้างน่าทึ่งเลยทีเดียวครับโดยเมื่อสิ้นปี 2023 เกาหลีใต้กลายเป็นนักลงทุนเบอร์หนึ่งในเวียดนามด้วยมูลค่าการลงทุนสูงถึง 86,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐ มีบริษัทสัญชาติเกาหลีใต้เข้าไปดำเนินกิจการในเวียดนามมากกว่า 9,000 บริษัท ตั้งแต่ธุรกิจขนาดเล็กไปจนถึงกลุ่มธุรกิจขนาดใหญ่ถือที่เรียกว่าแชโบก็คือ Samsung LG SK Group หรือแม้กระทั่ง Hyundai Hanjin อะไรเหล่านี้ที่เป็นบริษัทขนาดใหญ่ของเกาหลีใต้ที่ขยายการลงทุนไปยังเวียดนามท่ามกลางบริษัทเกาหลีใต้หลายพันแห่งครับมันจะมีบริษัทหนึ่งเนี่ยที่โดดเด่นแล้วก็ยิ่งใหญ่เหนือใครทั้งหมดนั่นก็คือเครือ Samsung Electric ซึ่ง Samsung เนี่ยไม่ได้เข้ามาแค่สร้างโรงงานในเกาหลีใต้แต่พวกเขาเข้ามาสร้างอาณาจักรการผลิตสินค้าที่ใหญ่ที่สุดนอกแผ่นดินแม่ของตัวเอง จุดเริ่มต้นของโรงงานผลิตโทรศัพท์มือถือแห่งแรกในเวียดนามของ Samsung อยู่ที่จังหวัดดักนินครับในช่วงกลางทศวรรษที่ 2000 ก่อนจะตามมาด้วยนิคมอุตสาหกรรมขนาดมหึมาอีกหลายแห่งที่จังหวัดไทเหวียนสองจังหวัดนี้เคยเงียบเป็นพื้นที่ที่เงียบสงบมาก่อนทางภาคเหนือของเวียดนามแต่ปัจจุบันเนี่ยกลายเป็นศูนย์กลางการผลิตสมาร์ทโฟนที่สำคัญที่สุดแห่งหนึ่งของโลกไปแล้ว ลองนึกภาพตามนะครับโรงงานไทเหวียนเนี่ยซึ่งเพียงแห่งเดียวเนี่ยสามารถผลิตสินค้าในกลุ่มโทรศัพท์มือถือของ Samsung ส่งออกไปทั่วโลกในช่วง 10 ปีแรกถึง 900 ล้านเครื่อง ทุกวันนี้โทรศัพท์ Samsung Galaxy ที่เราใช้อยู่นะครับ กว่าครึ่งหนึ่งเลยที่มีขายอยู่ทั่วโลกประทับตา Made in Vietnam ครับ ไม่เพียงเท่านั้น อิทธิพลของ Samsung ยังขยายไปสู่ตัวเลขการส่งออกและการจ้างงานของภาคเอกชนที่มีการจ้างพนักงานโดยตรงแค่บริษัท Samsung บริษัทเดียวนะ 110,000 คนครับ หากนับรวมการจ้างงานทางอ้อมผ่านเครือข่ายซัพพลายเออร์ supply chain ท้องถิ่นอีกหลายร้อยบริษัท ตัวเลขการจ้างงานในอุตสาหกรรมที่ป้อนให้กับ Samsung อาจจะมากกว่านี้อีกหลายเท่าตัวด้วยซ้ำปัจจุบันนะครับเวียดนามถือว่าเป็นฐานทุนที่ใหญ่ที่สุดของเกาหลีใต้ แล้วก็มีการลงทุนไม่ว่าจะเป็น SME ธุรกิจขนาดใหญ่อย่างกลุ่มแชโบธุรกิจในกลุ่มของ Finance หรือแม้กระทั่งธุรกิจยานยนต์ก็ต่างใช้เวียดนามเนี่ยเป็นฐานการผลิตแล้วก็ทำตลาดในเวียดนามไปในตัว Samsung LG Kia Motor Hyundai Motor SK Group Lotte Group หรือแม้กระทั่งร้านสะดวกซื้อของเวียดนามเองที่ปัจจุบันก็เป็นเกาหลีใต้เข้าไปลงทุน ก็กลายเป็นหนึ่งในโครงสร้างพื้นฐานแล้วก็โครงสร้างทางสังคม ที่ทำให้คนเวียดนามและคนเกาหลีใต้มีความใกล้ชิดกันมากขึ้น ถ้าหากว่านับรวม 9,000 บริษัทต่างๆ ที่เป็นของเกาหลีใต้ที่ลงทุนในประเทศเวียดนามหรือว่าทำธุรกิจในเวียดนาม มีการจ้างงานนะครับราวๆ 770,000 คนบวกๆซึ่งอาจจะถึงหลักล้านคน และธุรกิจของเกาหลีใต้เนี่ยคิดเป็นสัดส่วนประมาณ 70% ของ GDP เวียดนาม ซึ่งถือว่ามากที่สุด ซึ่งเปรียบเทียบจากอุตสาหกรรมหรือว่าธุรกิจข้ามชาติต่างๆ ที่เข้ามาทำงานหรือว่าทำธุรกิจหรือว่ามาตั้งอุตสาหกรรมในประเทศอื่นนะครับ และไม่ใช่แค่เกาหลีใต้อย่างเดียวนะครับ ประเทศอื่นๆเขาเข้าไปลงทุนในเวียดนามเยอะเช่นกันครับ ไม่ว่าจะเป็นญี่ปุ่น สิงคโปร์ ประเทศสหรัฐอเมริกา จีน หรือแม้แต่ไทยก็ติดอยู่ในกลุ่ม top 5 top 10 ของนักลงทุนต่างชาติที่เข้าไปลงทุนในเวียดนามจำนวนมหาศาล ซึ่งอย่างไทยเนี่ยเราก็จะเห็นนะครับว่าเจ้าสัวธุรกิจขนาดใหญ่ในบ้านเราก็ไปลงทุนในเวียดนามเยอะไม่ว่าจะเป็นเครือเจริญโภคภัณฑ์หรือว่า CP นะครับก็ลงทุนในอุตสาหกรรมอาหาร อุตสาหกรรมการเกษตรปศุสัตว์การแปรรูปประมงอะไรก็ว่ากันไป เครือเจริญโภคภัณฑ์เนี่ยค่อนข้างที่จะเป็นเครือที่ใหญ่ที่นั่นแล้วมีนิคมอุตสาหกรรมเป็นของตัวเองด้วย ต่อมาก็คืออมตะนครครับก็ลงทุนในเรื่องของการสร้างนิคมอุตสาหกรรมให้เหล่าบรรดาอุตสาหกรรมต่างๆเนี่ยมาเช่าพื้นที่ รวมไปถึงเซ็นทรัลแล้วก็ไทยเบฟที่เข้าไปลงทุนในกลุ่มห้างค้าปลีกแล้วก็ retail ซึ่งก็ถือว่ามีห้าง modern trade เนี่ยกระจายตัวอยู่หลาย ๆ เมืองของประเทศเวียดนาม แล้วก็กลายเป็นหนึ่งในพื้นที่ที่คนเวียดนามก็ไปจับจ่ายซื้อของ แล้วก็เป็นส่วนหนึ่งของสังคมเวียดนามไปแล้ว อย่างเช่นห้าง Go Mall หรือว่า Go Wholesale อะไรก็ว่ากันไปอะไรพวกนี้ครับแล้วก็ยังมีอีกหลายอุตสาหกรรมที่เข้าไปลงทุน ฉะนั้นแล้วเนี่ยต้องยอมรับอย่างหนึ่งว่าการเติบโตของเศรษฐกิจเวียดนามพึ่งพาการลงทุนจากต่างประเทศค่อนข้างเยอะ และทำให้เศรษฐกิจของเวียดนามมันโตได้จากการไหลเข้ามาของทุนต่างชาติ ซึ่งก็ถือว่าเป็นสิ่งที่หลายประเทศต้องการเหมือนกัน แต่มันก็ทำให้เห็นว่าโครงสร้างพื้นฐานของประเทศเวียดนาม ยังไม่ได้แข็งแกร่งมากพอที่จะทำให้อุตสาหกรรมภายในประเทศว่าแบรนด์ของเวียดนามหรือว่าอุตสาหกรรมของคนเวียดนามนั้นเติบโตได้ ถ้าวันใดวันหนึ่ง อุตสาหกรรมเหล่านี้ย้ายฐานการผลิตเวียดนามก็จะมีความเสี่ยงที่จะสูญเสียความเป็นศูนย์กลางการผลิตไปด้วยเช่นเดียวกัน มาถึงตรงนี้เราคงพอเห็นภาพแล้วนะครับว่าสายสัมพันธ์ทางเศรษฐกิจระหว่างเวียดนามแล้วก็เกาหลีใต้เนี่ยมันมีความสำคัญลึกซึ้งแล้วก็ยิ่งใหญ่เพียงใดคำถามสุดท้ายก็คือแล้วผลลัพธ์ปลายทางเวียดนามจะได้รับอะไร คำตอบคือการพลิกโฉมประเทศอย่างสมบูรณ์แบบครับจากประเทศที่เคยขาดดุลการค้ามาตลอดนะครับก็คือนำสินค้าเข้ามามากกว่าส่งออก ปัจจุบันเนี่ยเวียดนามกลายเป็นประเทศที่เกินดุลการค้าอย่างต่อเนื่องในช่วงหลายปีหลัง และสินค้าที่สร้างดุลการค้ามหาศาลให้กับประเทศคือสินค้าหมวดอิเล็กทรอนิกส์และโทรศัพท์มือถือ ซึ่งมีหัวใจการผลิตอยู่ที่โรงงานของเกาหลีใต้ที่อยู่ในเวียดนามนั่นเอง ทุกครั้งที่เราเห็นข่าว GDP ของเวียดนามเติบโต 6% 7%ต่อปี ซึ่งถือว่าเป็นอัตราที่สูงมากนะครับ แต่เราก็ต้องเข้าใจว่าพลังขับเคลื่อนสำคัญมาจากการส่งออกที่แข็งแกร่งนั่นเอง อย่างไรก็ตามโมเดลที่พึ่งพาการลงทุนจากต่างชาติ โดยเฉพาะจากประเทศใดประเทศหนึ่ง หรือว่าบริษัทใดบริษัทหนึ่งมากเกินไป มันย่อมเกิดความเสี่ยงซ่อนอยู่ อย่างเช่นในปี 2023 ครับเศรษฐกิจโลกชะลอตัว ยอดขายสมาร์ทโฟนทั่วโลกหดตัวลง มันได้กระทบโดยตรงต่อการส่งออกของเวียดนาม และฉุดให้การเติบโตของ GDP เวียดนามไม่เป็นไปตามเป้า และนี่ก็คือบทเรียนที่แสดงให้เห็นถึงความเปราะบาง แล้วก็โจทย์ใหญ่ที่เวียดนามจะต้องสร้างสมดุลให้กับเศรษฐกิจของตัวเองในระยะยาวครับ อนาคตเราไม่รู้นะครับว่าเวียดนามจะสามารถใช้การพัฒนาทางเทคโนโลยีที่ได้รับการถ่ายทอดมาจากเกาหลีใต้ สร้างแบรนด์เทคโนโลยีของตัวเองขึ้นมา สร้างอุตสาหกรรมของตัวเองขึ้นมา และกลายเป็น Made in Vietnam Create by Vietnam หรืออะไรก็แล้วแต่ และส่งออกไปอย่างต่างประเทศได้หรือไม่ แต่ณปัจจุบันก็ต้องยอมรับว่าบริษัทของเกาหลีใต้ คือส่วนหนึ่งของอุตสาหกรรม และโครงสร้างทางเศรษฐกิจของเวียดนามอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ ถ้าอนาคตเวียดนามไม่สามารถยืนได้ด้วยลำแข้งตัวเอง สิ่งที่เวียดนามจะเจอก็คือ สถานะที่ไทยเป็นอยู่ครับ คือการที่จะต้องเป็นผู้รับจ้างผลิตรอรับการลงทุนอยู่ตลอดเวลา และไม่สามารถที่จะขยับฐานรายได้ของตัวเองขึ้นไป และติดกับดักรายได้ปานกลางอย่างที่ผมกล่าวไปตอนต้น ซึ่งเป็นสิ่งที่หลายประเทศในกลุ่มประเทศกำลังพัฒนา ไม่สามารถก้าวข้ามไปได้เพราะนวัตกรรมของตัวเองไม่มีนั่นเองครับ นี่คือทั้งหมดของ Global Watch ใน EP นี้นะครับ เจอกันใหม่ใน EP หน้าแต่ว่าอย่าลืมนะครับ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็แสดงความคิดเห็นอย่างสุภาพนะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับ ถ้าหากว่าชื่นชอบคอนเทนต์แบบเราก็ร่วมสนับสนุนเราโดยการกด Super Thanks ให้ด้วยก็ได้เช่นกันครับ คลิปนี้ไปแล้วเจอใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ